สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้เราก็จะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ Controller ของ CodeIgniter ซึ่งไฟล์ Controller จะถูกเก็บไว้ที่โฟลเดอร์ Application Controller โดย Controller จะถูกเขียนคำสั่งในลักษณะของ PHP Class และไม่ว่าเราจะตั้งชื่อไฟล์เป็นอะไรก็ตาม ชื่อคลาสจะต้องเป็นชื่อเดียวกับชื่อไฟล์เสมอ เช่นไฟล์มีชื่อว่า blog.php ดังนั้นคลาสจะมีชื่อว่า blog นอกจากนี้คลาสที่สร้างขึ้นจะต้องสืบทอดจากคลาส CI Controller เสมอด้วย และนี่ก็จะเป็นตัวอย่างของการสร้าง Controller โดยมันจะถูกเก็บไว้ที่โฟลเดอร์ Application Controller และผมตั้งชื่อไฟล์ไว้ว่า welcome.php ซึ่งชื่อคลาสก็จะเหมือนกับชื่อไฟล์ซึ่งก็คือ welcome และมันก็ได้สืบทอดมาจากคลาสที่ชื่อว่า CI Controller สำหรับเงื่อนไขการสร้าง method ภายใน Controller Class ก็คือ method ที่ถูกประกาศเป็นแบบ Public จะทำให้มันสามารถถูกเรียกใช้งานผ่าน URL ได้ แต่ method ที่ถูกประกาศไว้เป็นแบบ Private จะทำให้มันไม่สามารถถูกเรียกใช้งานผ่าน URL ได้ และโดยส่วนมากแล้ว method ที่ถูกประกาศเป็นแบบ Private จะเริ่มต้นชื่อ method ด้วย underscore เสมอ และนี่ก็จะเป็นตัวอย่างของการสร้าง method ไว้ใน Controller Class โดยผมได้ทำการเพิ่ม method เข้าไปใน Controller Class ที่อธิบายไว้ในตัวอย่างที่แล้ว ซึ่งจะมีอยู่ 2 method ก็คือ display process ซึ่งถูกประกาศไว้เป็นแบบ public และ inner process ซึ่งถูกประกาศไว้เป็นแบบ private ทีนี้ถ้าเราเรียกใช้ method display process ผ่าน URL มันก็จะสามารถทำงานได้ เพราะว่าเราประกาศมันไว้เป็นแบบ public แต่ถ้าเราเรียกใช้ method inner process ผ่าน URL มันก็จะไม่สามารถทำงานได้ เพราะว่าเราประกาศมันไว้ในแบบของ private ทีนี้ก็จะมาดูตัวอย่างที่ผมอธิบายเมื่อสักครู่บน Eclipse ซึ่งผมได้ตั้งชื่อโปรเจกต์ไว้ว่า DekIT.TV โดย Controller จะถูกเก็บไว้ที่โฟลเดอร์ Application Controller และ welcome.php นี้ก็คือไฟล์ของ Controller จะเห็นได้ว่าชื่อคลาสของมันก็คือ welcome ซึ่งเป็นชื่อเดียวกับชื่อไฟล์ และมันก็ได้สืบทอดมาจากคลาสที่ชื่อว่า CI Controller ทีนี้ผมให้สนใจที่ 3 method นี้ก่อน ซึ่งมี 2 method ที่ถูกประกาศไว้เป็นแบบ Public นั่นคือ Display Process และ Second Process และมี 1 method ที่ถูกประกาศไว้ในลักษณะของ Private ซึ่งก็คือ Inner Process นั่นหมายความว่า method ที่ชื่อว่า display process และ second process จะสามารถรันผ่าน URL ได้ เพราะว่ามันถูกประกาศไว้เป็นแบบ public แต่ method ที่ชื่อว่า inner process มันจะไม่สามารถทำงานผ่าน URL ได้ เพราะว่ามันถูกประกาศไว้เป็นแบบ private ทีนี้เราจะลองรันดู โดยเราพิมพ์ URL โดยเริ่มจากการที่เข้าไปถึง index file ของโปรเจกต์ก่อน โดยเริ่มพิมพ์จากคำว่า localhost slash ตามด้วยชื่อของโปรเจกต์ซึ่งก็คือ DekIT.TV slash ตามด้วย index.php จากนั้น slash ตามด้วยชื่อของ controller ซึ่งก็คือ welcome จากนั้น slash และตามด้วยชื่อของ method ซึ่งผมจะลองทำการทดสอบรัน method ที่ชื่อ display process ก่อน เมื่อเราได้ทำการ run method display process ของ class welcome มันก็จะแสดงข้อความว่า run display process ซึ่งเป็นผลจากการทำงานของภายใน method ของมัน จากนั้นผมจะลองทำการรันที่ method ที่ชื่อว่า second process ซึ่งเมื่อมันทำงานที่ method second process ของ class welcome มันก็จะแสดงคำว่า run second process ซึ่งเป็นผลจากการทำงานภายใน method ของมัน จากนั้นผมจะลองทำการ run inner process ซึ่งเมื่อมันทำงานที่ method inner process ของ class welcome ผลจากการรันมันแสดงข้อความว่า 404 page not found ทั้งนี้เพราะว่า inner process ที่เรารันมันคือ private method ซึ่งมันไม่สามารถทำงานผ่าน URL ได้ ทีนี้เราก็จะมาทำความเข้าใจเพิ่มเติมเกี่ยวกับ default method และ default controller ซึ่งจากตัวอย่างที่เรารันให้ดูเมื่อสักครู่ จะเห็นได้ว่าผมได้กรอก URL โดยการระบุชื่อของ controller และชื่อของ method ลงไป ทีนี้มันก็จะมีในกรณีที่เราไม่ได้กำหนดชื่อ method ลงไป หรือมีในกรณีที่เราไม่ได้กำหนดชื่อของทั้ง controller และ method ลงไปด้วย ซึ่งเราก็ต้องรู้ว่าเมื่อ controller และ method ไม่ได้ถูกกำหนดลงไป แล้วมันจะไปทำงานที่ไหน สำหรับในกรณีของ default method จะเกิดขึ้นในกรณีที่มันรู้ว่าจะเรียกใช้ controller อะไร แต่ไม่รู้ว่าจะเรียกใช้ method อะไร ดังนั้นมันจึงไปเรียกใช้ default method ของ controller นั้น นั่นแสดงว่าทุกๆ controller ที่เราสร้างขึ้นจะต้องมี default method ของตนเองเสมอ ซึ่ง default method จะมีชื่อว่า index และให้ประกาศไว้ในลักษณะของ public method เสมอ จากครั้งก่อนที่เราได้ทดสอบโปรแกรม เราได้รันอยู่บน controller ที่ชื่อว่า welcome ทีนี้เราจะลองรันใหม่อีกครั้งโดยไม่ส่ง method ไป ซึ่งเราจะส่งแค่ชื่อ controller class เท่านั้น ซึ่งก็คือ welcome และผลจากการรันมันแสดงข้อความว่า run index default method of welcome controller ซึ่งก็คือผลจากการทำงานภายใน method index ของ controller ที่ชื่อว่า welcome และนี่ก็คือ method ที่ชื่อว่า index ของ controller welcome ซึ่งถูกประกาศไว้เป็นแบบ public โดยมันจะถือเป็น default method ของ controller สำหรับในกรณีของ default controller จะเกิดขึ้นในกรณีที่มันไม่รู้เลยว่าจะเรียกใช้ controller อะไร ดังนั้นมันจึงไปเรียกใช้ default controller ซึ่งเราสามารถกำหนดค่าของ default controller ได้ที่ application config ไฟล์ที่ชื่อ route.php โดยให้เรากำหนดค่าของ default controller ที่นี้ จะเห็นได้ว่ามันถูกกำหนดไว้ว่า blog แสดงว่ามันบอกว่า default controller ก็คือ blog ซึ่งก็คือไฟล์นี้ จากนั้นเราจะลองรันดู เราจะทำการลบ controller ออกไปจาก URL จะเห็นได้ว่ามันไม่ได้ส่งทั้งชื่อ controller และชื่อ method ลงไป และผลจากการรันของมันก็คือ แสดงข้อความว่า run index default method of blog controller ซึ่งเราได้กำหนด default controller ไว้ว่า blog แสดงว่ามันจะมาเรียกใช้ controller ที่ชื่อว่า blog จากนั้นมันก็จะไม่รู้จักว่าจะใช้ method อะไร นั่นก็แสดงว่ามันจะไปใช้ default method ซึ่งก็คือ index ของ controller blog ซึ่งถูกประกาศไว้เป็นแบบ public และนี่ก็จะเป็นการสรุป ให้เห็นอีกครั้ง ก็คือถ้าเราได้กำหนดทั้งชื่อ Controller และชื่อ method ลงไปใน URL มันก็จะเรียกใช้ method ที่กำหนดของ Controller ที่กำหนดนั้น แต่ถ้าเรากำหนดเพียงแค่ชื่อ Controller ลงไปใน URL จะทำให้มันไม่รู้ว่าจะใช้ method อะไร มันจึงไปใช้ default method ของ Controller ที่ระบุนั้น แต่ถ้าเราไม่ได้ระบุทั้ง Controller และ method ลงไปบน URL มันก็จะไม่รู้ว่าจะเรียกใช้ Controller อะไร และจะเรียกใช้ method อะไร ขั้นแรกเลยก็คือมันจะไปเรียกใช้ default Controller ก่อน จากนั้นมันก็จะไปเรียกใช้ default method ของ default Controller สำหรับตัวอย่างนี้ก็จะเป็น ตัวอย่างของการรันโปรแกรมพร้อมกับการส่งค่าพารามิเตอร์ให้กับ method ด้วย โดยข้อมูลที่เราต้องการส่งให้กับ method ให้เราต่อท้าย method ได้เลย ซึ่งก็คือ index.php ตามด้วยชื่อ controller ตามด้วยชื่อ method และตามด้วย ค่าข้อมูลที่จะส่งไปให้ method ซึ่งมีจำนวนกี่ตัวก็ได้ และแสดงว่าเมื่อเราเขียนโค้ด method ภายใน controller class เราก็จะต้องประกาศพารามิเตอร์เอาไว้ด้วย โดยข้อมูล ที่ส่งมาที่อยู่ติดกับ method จะถูกส่งมาพารามิเตอร์ตำแหน่งที่ 1 แล้วก็จะเรียงต่อๆกันไปเรื่อยๆ ซึ่งผมได้ทำตัวอย่างไว้ที่ controller blog method ที่ชื่อว่า display process จะเห็นได้ว่ามันมีพารามิเตอร์อยู่ 2 ตัว ซึ่งการทำงานภายใน method ก็คือให้แสดงค่าข้อมูลของพารามิเตอร์ทั้ง 2 ตัวนั้น จากนั้นผมจะลองรันดู Controller ที่ชื่อว่า blog method ที่ชื่อว่า display process จากนั้นส่งค่าข้อมูลไป 2 ตัว ตัวที่ 1 และตัวที่ 2 จะเห็นได้ว่ามันนำค่าข้อมูลทั้ง 2 ตัวมาแสดง ซึ่งเป็นผลจากการทำงานภายใน method displayProcess ของ Controller Blog ที่อธิบายไปเมื่อสักครู่ และก็เช่นกันเมื่อมันมี default method และ default controller ทีนี้ก็จะเป็นเรื่องของ default data ของ parameter ซึ่งจะถูกกำหนด ไว้บน method ที่สร้างขึ้น โดยกำหนดในลักษณะนี้ก็คือตรงที่ประกาศ parameter ให้กับ method ก็กำหนด parameter ให้มันเท่ากับค่าข้อมูลไปด้วยเลย ซึ่งค่าข้อมูลนี้ก็ถือเป็น default data ของ parameter ตัวนี้ และเมื่อเราทำการเรียกใช้ method โดยไม่ส่งค่าข้อมูลในตำแหน่งนี้ ตัวแปรนี้ก็จะถือได้ว่ามีค่าข้อมูลเป็น default data ที่กำหนดเอาไว้ แต่ถ้าเราเรียกใช้ method นี้โดยการส่งค่าอะไรไปก็ตาม ตัวแปรนี้ มันก็จะเป็นค่าข้อมูลที่มันถูกส่งมา ตัวอย่างเช่น URL แรกเรียกใช้ controller ตามด้วยชื่อ method และตามด้วยข้อมูลที่ส่งไปยัง parameter ตำแหน่งที่ 1 และเมื่อมันมาทำงานที่ method ของ controller class ตัวแปร parameter ที่ 1 ตรงนี้ก็จะมีค่าข้อมูลคือค่าที่มันได้ส่งมา จาก URL แต่ในกรณีที่ 2 ก็คือ กรณีที่มันไม่ได้ส่ง parameter ไป ต่อจาก method แล้วเมื่อมันมาทำงานที่ method ตัวแปร parameter ที่ 1 ตรงนี้ที่มันไม่ได้รับข้อมูลมาจาก URL มันจึงมีค่าข้อมูลเป็น default data ที่มันกำหนดไว้ตรงนี้ ซึ่งผมได้ทำตัวอย่างไว้ที่ controller ที่ชื่อว่า blog method second process จะเห็นได้ว่ามันมี parameter อยู่ 1 ตัว ซึ่งมันถูกกำหนด default data ไว้ว่า default data of parameter ซึ่งการทำงานของ method นี้ก็คือนำตัวแปร parameter ตัวนี้มาแสดงผล ผมจะลองรันดู โดย controller ชื่อว่า blog method ชื่อว่า second process จากนั้นผมจะลองส่งค่าข้อมูลไป 1 ตัว จะเห็นได้ว่ามันนำค่าข้อมูลที่ผมส่งไปมาแสดงผล ซึ่งเป็นผลจากการทำงานของ method second process ภายใน class blog ที่อธิบายเมื่อสักครู่ จากนั้นผมจะลองลบข้อมูลออกไปดู จะเห็นได้ว่าเมื่อผมไม่ได้ส่งค่า อะไรลงไป มันจึงนำ default data ที่ถูกกำหนดไว้ ให้กับมันมาแสดงผล ครับสำหรับในวิดีโอนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้ครับ